สังกิจจะสามเณร
<laughs> ไม่น่าตายเลย <laughs>
ศพหญิงสาวท้องแก่ ผู้เป็นบุตรสาวของตระกูลเศรษฐีใหญ่แห่งกรุงสาวัตถี สิ้นใจจากพิษไข้ที่รักษาไม่หาย ถูกนำมาเผาบริเวณเชิงตะกอน แต่ปรากฏว่าก้อนเนื้อตรงส่วนท้องกลับไม่ยอมไหม้ สัปเหร่อจึงใช้ปลายตะขอแท่งเหล็กเหลาทิ่มแทงลงไปที่ก้อนเนื้อนั้นอีก 2-3 ครั้ง วันรุ่งขึ้น สัปเหร่อได้กลับมาเก็บกวาดที่เชิงตะกอนอีกครั้งหนึ่ง ก็ได้พบกับเด็กทารกน้อย ผิวงามดุจทองคำ นอนอยู่ในกองเถ้าถ่าน
ท่านเศรษฐีท่านเศรษฐี เด็กในท้องหลานท่านน่ะ ยังไม่ตายนะ มาดูสิ นี่ไงนี่ไง
ท่านเศรษฐีและทุกๆคนในบ้าน ต่างก็พากันดีใจ และตั้งชื่อให้เด็กทารกนี้ว่า สังกิจจะ เพราะที่หางตามีแผลที่เกิดจากตะขอเหล็ก เวลาผ่านไปจนกระทั่งสังกิจจกุมารอายุได้7 ขวบ เขาจึงได้ขอออกบวช โดยมีพระสารีบุตรเป็นพระอุปัชฌาย์ เมื่อสังกิจจสามเณรปลงผมเสร็จ ก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ในทันที วันหนึ่ง พระภิกษุจำนวน 30 รูป ได้กราบทูลลาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อบำเพ็ญสมณธรรมแถวชายป่า พระพุทธองค์จึงรับสั่งให้ไปกราบลาพระสารีบุตรเถระด้วย เมื่อเหล่าพระภิกษุมาถึง พระสารีบุตรทรงทราบพระประสงค์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทันที จึงได้ส่งสังกิจจสามเณรร่วมเดินทางไปด้วย เหล่าพระภิกษุและสังกิจจสามเณรได้เดินทางผ่านหมู่บ้านอันห่างไกลแถวชายป่า ทำให้ชาวบ้านเกิดความเลื่อมใสและพากันออกมาใส่บาตร พระคุณเจ้าท่านจะไปไหนเจ้าคะ
เรากำลังจะหาสถานที่สัปปายะเหมาะแก่การปฏิบัติธรรม
ถ้าอย่างนั้นขอนิมนต์พระคุณเจ้าอยู่จำพรรษาอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้เถิด พวกกระผมจะรักษาศีลแปดตลอดพรรษาเลยขอรับ
ได้สิ เราเห็นถึงศรัทธาของพวกท่านแล้ว ถ้าอย่างนั้นเราจะรับจำพรรษาอยู่ที่นี่
เมื่อถึงวันปวารณาเข้าพรรษา เหล่าพระภิกษุได้ตกลงกันว่าถ้ามีเหตุผิดปกติเกิดขึ้นให้ตีระฆังเพื่อเรียกทุกคนออกมารวมกัน วันหนึ่ง ในระหว่างที่พระภิกษุกำลังฉันภัตตาหารอยู่นั้น ก็มีชายยากจนคนหนึ่งเดินหิวโซผ่านมา พระภิกษุเห็นก็เกิดความสงสาร จึงแบ่งอาหารให้กับเขา ชายยากจนจึงเกิดความคิดขึ้นว่าจะขออยู่คอยอุปถากพระที่นี่ เพราะจะได้มีอาหารอร่อยให้กินทุกวัน ขณะที่ชายยากจนได้อาศัยอยู่ที่นี่ ก็ขยันขันแข็งในการดูแลอุปถากเป็นอย่างดี ทำให้เหล่าพระภิกษุไว้วางใจเรื่อยมา เมื่อเวลาผ่านไป2 เดือน ชายยากจนก็เกิดรู้สึกคิดถึงครอบครัวขึ้นมา จึงแอบหนีกลับบ้านไป โดยไม่บอกใคร
เฮ้ย อย่าทำข้า
ซึ่งระหว่างทางกลับบ้านนั้น เขาได้ถูกพวกโจรป่า500 คนจับไว้ได้
ในที่สุดก็มีคนมาให้จับตัว ไปบูชาท่านเทพแห่งโจรจนได้
งั้นข้าว่ารีบเอามันไปทำพิธีเถอะ
<laughs> ชีวิตคนกินเดนอย่างข้าเทียบอะไรไม่ได้กับเหล่าพระภิกษุที่จำพรรษาอยู่ทางด้านนู้นหรอกท่าน ท่านจงไปจับพระภิกษุแทนเราเถอะ <laughs> เดี๋ยวเราจะนำทางท่านไปเอง
เมื่อชายยากจนพาพวกโจรมาถึงที่พักของคณะสงฆ์ ก็เดินไปเคาะระฆัง เพื่อหลอกให้เหล่าพระภิกษุและสามเณรสังกิจจะออกมา ทันทีที่เหล่าพระภิกษุและสามเณรสังกิจจะออกมารวมตัวกันครบ พวกโจรก็ออกมาจากที่ซ่อน หัวหน้าโจรก็พูดขึ้นว่า
ข้าต้องการชีวิตของพวกเจ้าหนึ่งคน เพื่อไปบูชาเทพแห่งโจร
ผมไปเองให้ผมไปเองครับ
ขอให้ข้าพเจ้าได้เสียสละเพื่อพวกท่านเถิด
ผมจะสละชีวิตเพื่อพวกท่านเอง
ท่านผู้อาวุโสทั้งหลายขอรับ พระสารีบุตรท่านได้เล็งเห็นเหตุนี้แล้วทั้งสิ้น ขอพวกท่านจงหยุดเถิด กระผมนี่แหละจะไปเอง
งั้นข้าว่ารีบเอามันไปทำพิธีเถอะ
ในคืนวันบูชายัญเทพเจ้าโจร
พร้อมทำพิธีแล้วครับท่านหัวหน้า
ดีมาก ไปเอาตัวสามเณรมา
ท่ามกลางค่ำคืนที่มืดมิด สังกิจจสามเณร เดินไปที่แท่นบูชายัญ ด้วยความองอาจห้าวหาญ ไม่หวาดกลัวต่อความตายที่รอคอยอยู่เบื้องหน้า
<laughs> เทพเจ้าของเรา จะได้รับการสังเวยแล้ว สามเณร ท่านมีอะไรจะพูดเป็นครั้งสุดท้ายก่อนตายไหม
เราไม่มี เชิญท่านเริ่มพิธีได้
ขณะที่หัวหน้าโจรถือดาบย่างสามขุมมายังเบื้องหน้าสามเณร เพื่อจะตัดคอสามเณรเส้นสังเวยเทพเจ้านั้น เขาก็กลับชะงักงัน เมื่อได้เห็นใบหน้าที่สงบนิ่ง และแววตาที่เด็ดเดี่ยวของสามเณร
เราก็เห็นความตายมาไม่น้อย แต่ยังไม่เคยเห็นใคร มีแววตาไม่เกรงกลัวต่อความตายเช่นนี้มาก่อนเลย ดีละถึงเจ้าจะอายุยังน้อยแต่มีจิตใจที่เด็ดเดี่ยว กล้าหาญถึงเพียงนี้เราจะประหารท่านด้วยดาบเดียวจะได้ไม่ต้องทรมาน โอ้ ข้าแต่เทพเจ้าโจรที่สถิตอยู่ในป่าแห่งนี้ขอจงมารับเครื่องสังเวยบูชายัญและขอให้ความโชคดีจงบังเกิดแก่ข้าพเจ้าสามารถปล้นทุกครั้งสำเร็จทุกครั้งด้วยเถิด เฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นเป็นไปได้ยังไงเนี่ย
แทงไปที่ไหนหัวหน้า เอาแว่นไปใส่ไหม
สามเณรยังคงนั่งสมาธิเข้าฌานอย่างสงบนิ่งต่อไป
ยาก เฮ้ย ทำไมฟันไม่เข้า หน่อย
ตกไปหัวหน้าฟันก็ไม่โดน
ไอเศษเหล็กไม่ได้เรื่อง ไปเอาดาบประจำตำแหน่งข้ามา
ได้ครับท่านหัวหน้า
ฤทธิ์เยอะนักนะ ครั้งนี้ท่านไม่รอดแน่สามเณร ยาพลังขั้นสุด
เมื่อหัวหน้าโจรฟันดาบลงไปที่คอของสามเณรอย่างสุดแรง ดาบนั้นก็งอยิ่งกว่าในครั้งแรก เมื่อหัวหน้าโจรได้พบกับปาฏิหาริย์ที่เหลือเชื่อเช่นนี้แล้ว ก็ทรุดลงนั่งกับพื้น
เฮ้ย
สู้สามเณรไม่ได้เลยเนี่ย
ไม่น่าเชื่อ เป็นไปได้หรือนี่
ทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย
ขนาดดาบที่ไม่มีจิตใจ ยังยอมสิโรราบให้กับสามเณรองค์นี้เลย เราซะอีก เป็นคนมีความคิดความอ่านแท้ๆยังไม่รู้จักคุณของบุคคลที่ควรกราบไหว้ น่าอับอายยิ่งนัก เรามัวหลงผิด บูชาในสิ่งที่ไม่ควรบูชามาตั้งนาน ตอนนี้เราได้เจอบุคคลที่ควรกราบไหว้บูชาแล้ว เราจะขอสามเณรให้เป็นอาจารย์ของเรา
สีเลนะสุคติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
เมื่อหัวหน้าโจรได้ประสบกับอานุภาพของสามเณรสังกิจจะ ใจก็เกิดศรัทธาขึ้นอย่างท่วมท้นในพระรัตนตรัย เมื่อคิดได้ดังนั้น หัวหน้าโจรและบรรดาโจรทั้ง500คน ก็เข้าไปกราบขอขมา และขอบรรพชาเป็นสามเณร ฝากตัวเป็นศิษย์ติดตามสังกิจจะสามเณรไปทุกที่ ภายหลังออกพรรษา สังกิจจะสามเณรและเหล่าสามเณรทั้ง500ก็กราบลาพระภิกษุทั้ง30รูปออกเดินทางกลับไปยังวัดเชตวัน สังกิจจสามเณรได้พาสามเณรใหม่ทั้ง500รูปไปเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์จึงทรงแสดงธรรมเพื่อโปรดเหล่าสามเณร และหลังจากที่ฟังธรรมแล้วนั้นเหล่าสามเณรใหม่ทั้ง500รูปก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ในทันที สังกิจจสามเณรเป็นผู้รักในการฝึกสมาธิแบบเอาชีวิตเป็นเดิมพัน มานับภพนับชาติไม่ถ้วน เมื่อมีภัยร้ายมาเยือน ท่านก็มีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยว รับอาสาออกหน้า โดยไม่คำนึงถึงชีวิต จิตใจตั้งมั่นอยู่ในสมาธิ แม้แต่ดาบก็ไม่สามารถทำอันตรายท่านได้ และยังทำให้โจร500คนเลื่อมใส ขอบวชเป็นลูกศิษย์จนได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ทั้งหมด
สามเณรที่มาบวชในครั้งนี้ เป็นผู้ที่มีบุญมากๆ มีดวงปัญญาและมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ เพราะเป็นผู้ที่ไม่ติดอะไรเลย เช่น ไม่ติดเกม ไม่ติดโลกโซเชียล และไม่ติดการเที่ยวเล่น ซึ่งแต่เดิมก็อาจจะเคยติดในเรื่องเหล่านี้มาก่อน แต่ตอนนี้ได้ขว้างทิ้งแล้วก็วิ่งเข้าวัดมาบวช ซึ่งชีวิตการบวชนั้นเป็นชีวิตที่บริสุทธิ์และสูงส่ง เฉพาะผู้มีบุญเท่านั้น เพราะเป็นเทือกเถาเหล่ากอของสมณะ และได้มาใกล้ชิดกับพระรัตนตรัย อีกทั้งยังได้มาศึกษาความรู้อันยิ่งใหญ่ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยมี idols 14 สามเณรอรหันต์เป็นต้นแบบให้ศึกษาและดำเนินรอยตาม คืออย่างน้อยก็ให้เข้าถึงพระธรรมกายภายในตัว แล้วก็มีธรรมะเอาไว้สอนตนเอง และสามารถแนะนำผู้อื่นได้ และที่สำคัญคือ มีความรักหวงแหนและพร้อมที่จะปกป้องพระพุทธศาสนาให้อยู่คู่ผืนแผ่นดินนี้ไปตลอดกาลนาน